ครับวันนี้เช้านี้รายการธรรมสัญจรสารนคราชนะครับ อาจารย์แห้วต้องขอโมทนาบุญ แด่ศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะทั้งที่จากไปและที่อยู่ ปัจจุบันนี้ทั้งประเทศไทยนะมาเลเซียฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวัน เวียดนามกัมพูชานะครับนะอินนีนะแล้วก็อินโดนีเซีย ยุโรปหลายๆประเทศนะครับนะ ทั่วจักรวาลนี้นะได้มาร่วมบุญกับอาจารย์ นะซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้ลืมบุญคุณใดๆ ก็ขอ โมทนาบุญแก่ท่านนะบัดนี้ ซึ่งอาจารย์อยู่นี้นั้นก็ที่ประเทศ ฮ่องกงนะครับนะด้านหลังทางของขวาอาจารย์ก็เป็นที่ประทับขององค์พระยูไล นะครับสวยงามและมีพลัง เทพเทวดามากมายแล้วก็ ด้านหลังอาจารย์นี้ก็เป็น <coughs> ทะเล ที่มีพลังของ องค์ปู่มังกร ญาณคราชอนันตนาคราชและด้านหลังก็เป็นสนามบินนานาชาติสิงคโปร์ ฮ่องกงนะครับนะก็ขอธรรมะสัญจรวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะแล้วก็ศิษยานุศิษย์ ที่ใครว่างก็ได้ทำของพระพุทธเจ้านะการที่มนุษย์เราทั้งหลายแม้กระทั่งอาจารย์นะครับนะ ก็เราต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตมีการปรับปรุง จิตใจมีการปรับปรุง ร่างกายมีการปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะทำให้ชีวิตของเรานั้นได้เจริญรุ่งเรืองนะครับนะคนเราเกิดมาก็จะมีทั้งผิดทั้งถูกมีทั้งผิดพลาดมีทั้ง ดีแล้วก็ไม่ดีก็ขอให้เราทั้งหลายได้ปรับปรุงฝากลูกหลานไว้นะในโลกปัจจุบันนี้ อาจารย์พูดเสมอว่า ทุกที่แม้กระทั่งบ้านคนตระกูลอาจารย์หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่อาศัยนะในสถานที่ต่างๆนะแม้กระทั่ง ที่ บ้านเมืองในทั่วจักรวาลนี้ ถ้ามีเทวดามีเทพที่เราพูดกันว่ามีเทวดามีเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนถามว่าเอออาจารย์งมงายหรือเปล่านะพวกเราเกิดมานี่ก็เพราะเทพนะเทวดาพาเรามาเกิดมาสร้างบุญสร้างบารมี เมื่อวันใดเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย้ายบ้านย้ายเมืองเนี่ยสำคัญที่สุดนะอาจารย์บอกให้เลยนะสำคัญที่สุดตัวนี้ ถ้าเมื่อเทวดาย้ายบ้านนะย้ายเมืองย้ายถิ่นฐาน ทุกคนทำมาหากินอะไรก็จะอะไร ไม่เจริญ แล้วก็อะไรลูกหลานผู้คนก็จะแก่งแย่งชิงดีฆ่ากันตายเนี่ยเพราะอะไรเทวดาย้ายบ้านคนไม่มีสุขแล้วนะคนไร้ธรรมคนไร้จิต ที่อะไรเป็นบุญเป็นทานกันแล้วนะงั้นเมื่อคนเราฆ่ากันแล้วนะเห็นไหมสงครามมากมายสุดท้ายไม่ได้อะไรนะเพราะว่าเทวดาย้ายบ้านย้ายเมืองเนี่ยหลังจากโควิดมาแล้วนะนะจากสังเกตนะอาจารย์พูดมายี่สิบกว่าปีว่าอย่าให้เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย้ายบ้านย้ายเมืองแม้กระทั่งเทวดาย้ายบ้าน จากบ้านอาจารย์แห้วไปอยู่ที่อื่น นะบ้านอาจารย์ก็ไม่ได้อะไรแล้วหมดแล้วนะแม้กระทั่งตัวอาจารย์หรือใครก็แล้วแต่นะเนี่ยเห็นไหมโควิดเมื่อก่อนตลาดเนี่ยคนแน่นมากตลาดเนี้ยตอนนี้ไม่มีคนเลยนะ โรงแรมนี้บางคนนี่เต็มไปหมดนะผู้คนนี่แทบจะต้องจองกันทะเลาะเบาะแว้งกันสุดท้ายตอนนี้ไม่มีคนเพราะว่าเทวดาได้ย้ายแล้ว ย้ายไปอยู่ที่อื่นย้ายถิ่นฐานไป นะถ้าเกิดเทวดาย้ายกลับสวรรค์แล้วไม่มาเมตตาพวกเราไม่มาเมตตา ให้ผู้คนในโลกนี้นะโลกนี้ก็จะพังทลาย หายสาบสูญไปนะเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้ผู้คนมากมายจิตใจนั้นไม่มีอาหารธรรมจิตใจนั้นมีแต่แก่งแย่งจิตใจก็มีแต่ ฟุ้งซ่านนะอ่าบางครั้งเนี่ย เจอเรื่องอะไรนิดหน่อยก็อะไรไม่อยากทำงานแล้วนะสามีทิ้งภรรยาทิ้งจากคนที่เคยหาเงินมาเป็นล้านๆพอผัวเลิกสามี เกิดมีปัญหาไม่อยากทำงานอยู่ในห้องจริงๆแล้วเพียงแต่เอาจิตเหล่านั้นมาลบสิ่งที่ไม่ดีออกไปเราสามารถทำได้มากกว่านั้นอีกนะก็งั้นก็ฝากไว้แห่งบุญวันนี้รายการธรรมสัญจรวันที่หกเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์อยู่ที่ประเทศฮ่องกงอยู่ขณะนี้ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วจักรวาลนี้ซึ่งมีบารมีขององค์พระยูไร องค์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยองค์ปู่อนันตนาคราชเทพเทวารักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและบารมีองค์พ่อหลวง องค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพระแม่พันปีหลวง พร้อมด้วยองค์พระสยามเทวาธิราชปู่อนันตนาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วจักรวาลนี้ให้ผู้คนมนุษย์ทั้งหลายนั้นขอต่อไปนี้นั้นขอให้ทุกคนนั้นช่วยกันแล้วก็อย่าทิ้งกันอย่าได้เห็นว่าไอ้คนในโลกนี้ไม่ใช่ญาติเราคนในโลกนี้ไม่ใช่พี่น้องเราคนในโลกนี้ไม่ใช่ลูกหลานเราสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่าคิดอย่างนั้นนะถ้าคิดอย่างนั้นชีวิตเราก็จะไม่มีค่ามนุษย์เราอยู่ไม่ถึงร้อยปีแม้กระทั่งอาจารย์นะวันนี้รายการธรรมะสัญจรเช้านี้ก็ขออาจารย์พูดแล้วไม่ถูกอกถูกใจถูกจริตถูกอารมณ์ถูกหูต้องขออภัยก็ขอให้ บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำวันนี้นะครับนะและส่วนวันที่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะแต่ขอขอบคุณ คณะท่านเจ้าสัวหมูนะครับนะที่จะได้มาถ่ายชีวิตโคแล้วก็ณศาลนคราช นะก็ขอให้แห่งบุญกุศลทุกท่านนะครับนะแล้วก็ใครที่ได้ร่วมบุญได้สร้างกับอาจารย์นะครับจะมากจะน้อยหรือไม่มีไม่ได้มาสร้างก็ไม่เป็นไรเอาใจมาเป็นอะไรมาเป็นศรัทธาบารมีด้วยกันเอาใจมาช่วยกันนะเสริมบุญเสริมบารมีนะครับนะก็ได้บุญไปด้วยกันนะครับนะบุญนั้นเราหวงไม่ได้ก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขนะครับนะเช้านี้เป็นเช้าแห่งบุญเป็นเช้าแห่งทานบารมีเป็นเช้าแห่งเทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับนะทุกสถานที่ก็ขอให้เป็นรวมพลังเป็นบุญให้ทุกท่านมีความสุขและขอให้คติธรรมวันนี้อาจารย์ได้คิดให้ก็เป็นคติธรรม วันที่หกเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะ ใจที่มีสติ สงบย่อมพิชิตมาร ทั้งปวงในโลกนะครับนะ ใจที่มีสติ ใจที่มี ใจมีสติสูง ย่อมพิชิตมารทั้งปวงในโลกนะครับนะคนเราถ้ามีจิตใจสูงแล้วแล้วก็มีสติย่อมพิชิตมารในโลกได้นะค่อยๆคิดไม่ต้องฆ่าตัวตายนะ การฆ่าตัวตายนั้นไม่ใช่เป็นทางที่ดีแล้วก็เป็นทางที่ผิดนะ เราผิดหวังความรักก็ปรึกษาพ่อแม่เราผิดหวังความรักก็ไปเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาใช้เราผิดหวังธุรกิจการงานก็ก็เอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาคิดมาทำ อาจจะกลับไปรวยกว่าเก่าอีกนะอาจจะกลับไปดีกว่าเก่าอีกและเอาธรรมของพระพุทธเจ้าเอาคุณของพ่อแม่เอาความรู้ของครูบาอาจารย์เอาความรู้ของคนในโลกนี้เอาไปคิดเอาไปใช้เอาไปให้เป็นประโยชน์นะอย่าไปแพ้นะแพ้ที่จิตใจที่เราไปต่ำๆหรือคิดผิดๆนะเราต้องเอาจิตเราไปทำให้ชนะนะชนะจิตที่มันตกต่ำเอามาให้จิตใจเรามันสูงและจิตใจเราก็จะชนะแล้วก็พิชิตมารในโลกทั้งปวงได้นะเหมือนองค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเราจะเห็นว่าชาวประมงเนี่ยร้อนก็ร้อนนะ เหนื่อยก็เหนื่อยอยู่ในกลางท่ามกลาง นะมากมายแต่ก็พิชิตนะพิชิตอะไรพิชิตสามารถที่จะได้ปลาใส่เรือไปได้เนี่ยเพราะว่าความอดทนมีจิตใจที่สูงที่ต่อสู้นะชีวิตก็เลยต้องได้นะอ่าเนี่ยบางคนเนี่ยนะไม่ได้มีจิตใจที่พิชิตนะพิชิตสิ่งที่เราต้องการแล้วก็เราต้องตั้งใจเมื่อเราตั้งใจแล้วนะมันทำอยู่เสมอพิชิตจิตใจเราให้สงบแล้วก็เราก็จะสูงสู้อะไรได้หลายๆอย่างนะและสุดท้ายแห่งนี้ก็ขอฝากลูกหลานอย่าทิ้งพ่อแม่นะคำสอนพ่อแม่นั้นไม่ใช่ได้เกียรติคำสอนพ่อแม่ไม่ได้อะไร ไม่ได้ผลักดันเธอให้ไปตกต่ำคำสอนของพ่อแม่ของครูบาอาจารย์ไม่ได้ เกลียดหรือเกลียดชังพวกเรานะอยากให้พวกเรานั้นบางครั้งพ่อแม่อาจจะพูดแรงไปบ้างครูบาอาจารย์พูดแรงบ้างก็อยากให้เรามีสติรู้จักคิดรู้จักแยกแยะนะสุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญร่ำรวยโชคดีสวัสดีครับ